ถูกแล้วค่ะถูกแล้ว
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะวันนี้ก็ สิบห้าค่ำนะคะ เดือนสามขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนเพ่ง นะคะ เดือนเพ่งพี่น้องนะคะ เป็นวันพระใหญ่นะคะ ประเพณีเนาะ
เทียน
ไม่เป็นไรก็จะ ให้เราจุดแล้วก็พอ
ป่าป่าป่า
ออกเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ฟัน ฟัน นี่ฟันฟันเลย
เฮ้ยถือดีๆแม่มือใกล้ๆลูก ขออนุญาตชี้หน่อย อ่ะ ตาม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
เอามาเบิร์ดแล้วบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะขู่ใส่ เอาข้างนอกอย่างนี้ ต้องเอามาให้เลยให้อย่าให้มันถูกตัวนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภควตาธัมโมธัมมังธัมมสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ถ้ามีเราลุ่มพื้นเวทระบบมัน
เป็นอะไรเนาะ
ไม่ได้อยู่นะ
นี่แล้วก็อันนี้แล้วก็ไว้
แล้วก็ไหวเนาะ อันนี้ถือดีถือดีถือดีเออ อิมินาส
สกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธา
ยะ สาธุโอ้ อ่ะเดินค่ะนี่เดินป่ะ ลูกถือถือไกลๆตัวถือไกลๆตัว
ไกลตัวดิ
อ่ะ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 ไกลๆตัวนะลูกนะ ไม่ไม่ต้องใส่รองเท้า
เขาเวียนไปทางไหนกัน
ทางนี้เลยทุกปีที่แล้วเราเวียนไปทางนี้
ไม่ใส่รองเท้านะ
ค่ะ ใส่รองเท้าค่ะอ่าเดินสามรอบค่ะเดินสามรอบค่ะระวังสะดุดนะคะถือนิ่งๆค่ะ
ไปลุงฟื้น
โส
ปะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณสัมปันโนทุกโตโรกวิทูอนุตตรัง
ปุริส
ธรรมสารสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภวาติสวาคาโตภวตาธัมโมทันติอิโกอากาลิโกเออิสัสสิโกโตนาดิโก
ปัจจ
จตาเวทิตาโกวินโยเหติ
สุปฏิ
ปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยา
ยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยามีอิติปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยะ
ยะ
ทัง
จัตตาริปุริสายุคานิตัตถาปุริสาบุคาลา
เอสะภคว
โตสาวกสังโฆ
อา
หุนายโยปาหุนายโยอันตินายโยอัญชริกรณิโยรุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติ
อิติ
ติปิโสภะคะวะ ละหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโทรุตตโร
ปุริส
สัทธัมมสาจัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภวา คาโต ธัมโมทันติอิโกอาคาลิโกเออิสัสสิโกโอปนาดิโก จะเปียงพิตาโกวินโยเหติ ติปันโนภควโตสาวกสังโฆยะ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สา
มีอิติปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยะทิทัง
ตา
ตาลิปุริส
สาบุคาวิทัตถาบุริสะบุคาลา
เอสะภควโต
สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอันทินายโยอัญชริกรานิโย อารุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติ
อิติ
ปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทุอรุตตรัง
ปุริส
ธรรมสาสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาอิสวะคาโต ธัมโมสันติอิโกอากาลิโกเออิปัสสิโกปัญญาดิโก ตัง ชิตาโกวินโยหิติ
สุปฏิ
ปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปัน
โนภควโตสาวกสังโฆ
ยายาป
ฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อิติปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิ
ตัมปาทิปุริสาบุคา ทาบุคทัต
คลาเอสะภควโต
สาวกสังโฆปาหุนายโยปาหุนายโย กินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติ จบแล้ว
โอ้ยแอดมินน้อยทำไมเก่งแท้ลูก
เก่งมากเลยวันเนี้ย
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ปักทูบเลยค่ะปัก
สลา
อ่ะปักทูบเลย
อ่ะเอาปัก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  ปักลง โอ้โห เก่งจังเลยวันนี้ ตะมือตะมือ มามา
โอ้ยเก่งเก่ง สุดยอด
เออให้เพิ่นโลด
สุดยอด
อ่าสุดยอดเลยวันนี้ ท่องคำไหว้ปู่ด้วยนะวันนี้
เดี๋ยวเอาของป้าลองไปปักบ้างสิลูก แอดมินเอาของป้าลองไปปักด้วยปะคนเก่ง ดับบิสลี่เลยเอาไปปักเลย
ไม่เป็นไรแล้วนั่นแล้ว
ปักเลยลูกดมเลย ระวังร้อนนะ
โอ้ยลูก
เอาดอกไม้ไว้ด้วยลูกดอกไม้ด้วยคนเก่งโอ้ยเก่งจริงๆเลย ขอบใจนะลูกเอามาดีๆดอกไม้
เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อโตมานะ
ระวังหน้าระวังหน้า
ระวังนะลูกระวัง
มันร้อนนะลูก
แบบเทียนเนี่ย
โธ่ เขาท่องอะไรรู้ไหมวันเนี้ยเขาท่องไออีมินา อีมินาสกาเลน่านี่เขาท่องนะ
คนเก่งกลับพระก่อนกลับพระก่อน
เอาอาสร้างมาเดี๋ยวเอาอีก
โอ้ยคน
เดี๋ยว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 แต่จะปุยปุยนี่จะปุยนี่ก่อน ระวังระวัง
ดีๆระวัง